สวัสดีค่ะ วันนี้หมอแกล้วจะมาสรุปงานวิจัยที่เกี่ยวกับกลไกการฝังเข็มอีกครั้งนะคะ หลายคนสงสัยนะคะว่าฝังเข็มรักษาอะไรได้บ้างนะคะ ดับเบิลยู เอช โอ เขาก็ให้ list มาค่ะว่าการฝังเข็มนี่นะคะ สามารถรักษาทั้งอาการปวดนะคะ ไมเกรน เอ่อ อัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ปวดประจำเดือน ปวดศีรษะ tennis elbow นะคะ หรือว่าจะเป็นปวดหลัง เอ่อ โรคหอบหืดต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เมื่อเราฝังเข็มไปที่ผิวหนังนะคะ ก็จะไปโดนเส้นประสาทค่ะ เส้นประสาทก็จะส่งสัญญาณไปที่ไขสันหลังแล้วก็สมองนะคะ ให้ผลิตฮอร์โมนหรือว่าปล่อยสารอะไรต่างๆออกมาค่ะ ใน paper นี้นะคะ เขาโฟกัสไปที่ตัว เอ ที พี ค่ะ การฝังเข็มเนี่ยค่ะ ไปกระตุ้นให้เกิด เอ ที พี นะคะ โดยที่ เอ ที พี เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ตามชั้นผิวหนังต่างๆที่เราฝังลงไปค่ะ เอ ที พี นะคะ ก็จะไปจับกับตัว receptor ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนโหมดตัวเองนะคะ สุดท้ายแล้วก็คือทำให้ลดอาการปวดได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ใน paper นี้เขาก็ยังมีการพูดถึง ที อาร์ พี วี ค่ะ หรือว่าช่องไอออนที่รับความรู้สึกต่างๆนะคะ รวมไปถึงเซลล์เม็ดเลือดขาวหรือว่า mast cell ด้วยค่ะ ส่วนที่สมองนะคะ ก็จะมีการส่งสารสื่อประสาทต่างๆมากมายค่ะ อย่างเช่น โอปิออยด์นะคะ เซโรโทนินนะคะ นอร์อิพิเนฟรินนะคะ โอเร็กซินนะคะ แล้วก็เอนโดคานาบินอยด์ค่ะ สารต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็มีฤทธิ์ระงับอาการปวดได้ค่ะ ในภาษาจีนนะคะ ก็จะมีเรียกว่าเสวยชิงสู้นะคะ ชี่เจี๋ยเซิงซางเซียนสู้นะคะสือยู่สู้ค่ะ แล้วก็ในเหวียนซิงต้าหมาสู้ค่ะ นอกจากจะลดอาการปวดได้แล้วนะคะ ก็ยังลดอาการอักเสบได้ด้วยค่ะ การอักเสบก็จะเกี่ยวกับตัว cyclooxygenase หรือว่า คอกสอง ค่ะ หรือว่า prostaglandin อี สอง นะคะ โดยไปควบคุมแกน เอช พี เอ ค่ะ Hypothalamus Pituitary แล้วก็ Adrenal Gland นะคะ นอกจากนี้เขาก็ยังพูดถึงฮอร์โมนแคทิโคลามีนที่เกี่ยวกับการอักเสบด้วยเช่นกันค่ะ ใน paper นี้เขายังยกตัวอย่างกลไกการฝังเข็มในโรคนอนไม่หลับนะคะ คือฝังเข็มนะคะ จะไปยับยั้งระบบประสาทซิมพาเทติกค่ะ ไป downregulate แกน เอช พี เอ นะคะ ลดสารโดพามีนใน เอ่อ nucleus accumbens ในสมองค่ะ เห็นไหมคะว่าแค่ฝังเข็มเล็กๆนิดเดียวค่ะ มีผลมากขนาดนี้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยฝังเข็มก็ลองมาฝังเข็มดูได้ค่ะ